เห็นคิวแล้วเส้นบางมารัวเกินใช่เหรอ Congratulation Congratulation จุ่มได้แล้วคุณซารี่เจนครับเข้ายังครับอยู่เพื่อนจานวัดก่อน
行こう。
ทำไมดูเหมือนผมเป็นต้นต่อทำให้คุณไม่ได้กินข้าววะเดี๋ยว รู้สึกผิดเลย
痛がっちゃ嫌よ。
ได้ครับเดี๋ยวจะรีบนะฮะ
どの目が出る
ひっは
เหมือนกูเป็นต้นต่ออะไรสักอย่างอะ C1 เหรอ C1 ก็ไม่บอก
両言の蝶。おい。
พูดอะไรอีกไหมกลับมาก่อนได้ไหมกลับไปก่อนได้ไหม
姿を見せよ、オーズ。
ตายยังอะพี่
や、捕まえた。
ขาดใจ ครับพี่ ถ้ามอนได้ด่าผมว่าสาวเต็มช่องผมว่าสาวเต็มช่องไม่ผมว่าเส้นบางๆเต็มช่องนะ
痛がっちゃ嫌よ。
ถือว่าให้ถูกคนอยู่
影のカラスが。
ง่วงจนโทรศัพท์หล่นใส่จมูกโอ้ยใจเย็นนะฮะโอ้โห ดูบิดมันไม่เล้าใจขนาดนั้นเลยเหรอ ผมขอโทษนะที่ผมเล่นไม่เล้าใจเนี่ยขอโทษทีฮะ ให้ผิดให้ผิดให้ถูกแล้ว
ディオナの特製。
ให้ถูกแล้วคุณมีแต่สาวอ่ะคุณหลายใจอ่ะคุณจะทำให้ช่องแชทผมหลายใจไม่ได้นะ
ここにいてよ。
คุณไม่ดูเจ้าของช่องเป็นตัวอย่างเลยเจ้าของช่องเขาแบบว่าใจเดียวขนาดไหน
消滅、
ได้ไหมกับสุดท้าย
雪を前。
私は甘く
หากเพราะเธอที่เธอพูดมา
踊りなさい。
ดูพี่ว่าเต้นแล้วใจว่าไม่น่าใช่นะนะ ดีนะโทรศัพท์ผม iPad ตกทีมีดั้งหัก แม่ค่ะเล่นไลน์เรนเจอร์อยู่แล้วมันง่วงอ๋อเล่นไลน์เรนเจอร์อยู่นึกว่าดูผมแล้วมันง่วง
運命の教育。
เขาบอกว่าตะโกนชื่อถ้าไม่ตายแล้วพี่จะตื่นเต้นใช่เหรอ คามิโตะ ซูโยไม่ใช่อันนั้นของอายาโตะอะ นั่นของอายาโตะ ก็เสียใจ อุตส่าห์ว้ามาแจกทุกคนว้ามาแจกทุกคนเช้าหน่อย นี่เห็นว่าเป็น เห็นว่าขอเนี่ยเห็นว่าขอเนี่ยเช้าหน่อยก็ได้ อ่ะ ก็นี้ อะไร เลย เมื่อบุกสั่งไหมฮะเจ้าของช่องอ่ะรักเดียวใจเดียวแต่หลายคนเอ้ยผมคนเดียวเสมอมาคนเดียวเสมอมา ผมบอกตะโกนชื่อทาไม่ตายถ้าไม่ตายที่ไหนวะ ได้ลิมไม่รู้ยังได้ลิมไม่รู้ยังอากาศยังไง เหมือนนารุโตะ ตะโกนถ้าไม่ตายแล้วแรงขึ้น 3% ตะโกนว่าซาสึเกะเงี้ย ตะโกนซาสึเกะเงี้ย เขาเปลี่ยนสาวทุกวันเลยอะแซลมอนผมบอกแล้วคนนี้เจ้าชู้ อยู่ด้วยไม่ได้นะคนเนี้ยติดโรคเจ้าชู้หมด
この件はわかるかい？
ออกไปก่อนได้ไหม อยากให้เธอได้เห็น
散財の名によ。
น้ำตาที่มันไหลเพราะมันเจ็บเจ็บเหลือเกิน
おやおや。
แทบขาดใจ กลับไปก่อนได้นะ กลับไปก่อนได้ไหม อยากให้เธอได้เห็นน้ำตาที่ไม่ไป มันไหล บอกความเสียใจ
終わりね。夜の権限。
Hutao ยังแรง รักพี่ลูรักพี่เดือนรักพี่เดี๋ยว มันมาอีกแล้วเหรอ เส้นบางๆอีกแล้วเหรอโอ้โหวันนี้กูจะได้กินเส้นหมี่มาอะไรไหมเนี่ย วันนี้กูกินแต่เส้นบางๆจนหน้ากูจะเป็นเส้นเล็กกันเนี่ยตอนนี้ ตอนที่เธอคิดถึงกัน แต่กันได้นะถ้าเธอต้องการ แต่ไม่ใช่ทุกเวลาที่อยากเธอ ต้องบอกให้ใคร รักพี่ลูรักพี่เดือที่สุดรักพี่ดูรักพี่เดือที่สุดรักพี่อุ๊กรักพี่อุ๊กเหรอเขาชื่ออุ๊กเหรออย่างเงี้ย เกือบไปหวัน หมาเกือบไปหวัน ดีดีนะมันไม่ ทำไมมันไม่ตายไปเลยวะคนไหนคืออุ๊กมีวาไหมเมื่อกี้เพิ่งชาวเอาไปพี่เมื่อกี้ผมเพิ่งชาวเอาไปน่ะ บางกว่าหมูราชาบู บางกว่าความสัมพันธ์ของเราอีกตอนนี้ ซอยบางๆซอยบางๆฟังจนเบื่อก๋วยเตี๋ยวแล้วจะไปกินข้าวผัดแล้วนะ คาถามหาลันจวนเนี่ยไม่น่าใช่นะ <laughs> แล้วไปจำคาถาไหนก็ไปจำคาถามหาลันจวน คนไหนคือมีวับไหม แรงจังอะแรงเนี่ยมังกรหรือนุ่นอ๋อเขามีดาบประจำตัวฮะและนี่คือ Mona ฮะพลัง Mona ดาบประจำตัวฮะใช่วะ เดี๋ยว ใช่วะดาบประจำตัวใช่ดาบประจำตัวมันก็ควรจะประจำตัว30,000นะ ไม่จะประจำตัวก็เกินไปนะ เพลงเส้นบางนี้เส้นบางเส้นอีกแล้วเหรอ คุณไม่คิดจะพักกันเลยเหรอฮะ ความจริงมันเร็วกว่านี้นะหมายถึงแบบว่าเคลียร์หัวนะแต่ผมอ่านแชทไปด้วย คิดเลทคิดแดมให้เดี๋ยวเปิดให้ดูครับ ตีอาเขาน้อยนะตีอาเขาน้อยนะบอกไว้ก่อนนะอย่าทำตามนะแต่อันนี้คือ damage เขาหนักนะเขาเล่นได้นะ damage เขาหนักพอนะ รัดคลิป กูคืนแต้มได้ไหมเนี่ย คืนแต้มได้ไหมเนี่ย คุณจะไม่ให้คนอื่นฟังเพลงอื่นบ้างเหรอฮะคุณแซลมอน จิตใจคุณทำด้วยอะไรกัน อย่าคืนอย่าคืน รัดให้แล้วรัดให้แล้วพอก่อนนะพอนะให้คนอื่นเขาฟังเพลงมั่งเดี๋ยวจะลง stream แล้ว
姿を見
เส้นบางๆที่ฉันไม่เคยจะทำมันได้เลย ได้แค่คนใกล้ๆ
さよなら。
สามารถเรียกว่าคนรัก มีสักวันบ้างหรือเปล่า หนึ่งที่เธอให้
影のカラス。
เรียบร้อย อาเฉินผมนี่เล่นไม่ถนัดเลยไม่รู้ทำไมเขาต้องฝึกอ๋อไม่ใช่แค่คุณครับ เฉินเป็นตัวที่เล่นยากครับ
Diona の
เล่นยากครับ
風の赴くままに。
ถ้าเกิดคุณจะเอาเล่นเฉินให้คุ้มค่าคุณต้องฝึกเยอะมากครับ ซึ่งไม่แปลกครับที่คุณจะรู้สึกว่าไม่ชินมือมันเล่นยากครับ
私を甘く見ないで。
風よ。
飲みすぎだよ。
風を知れ。雲が借りなく時。風の赴く。
これが運命です。運命よ。
風を知れ。
私は
มีสักวันบ้างหรือเปล่า วันหนึ่งที่เธอให้ฉันบ้าง
Diona の特製。
風の歌、雲の行くごと。
水中玄が運命には逆らいません。
หมามันถลายออกไปตัวหนึ่งสองตัวด้วยไม่ใช่ตัวเดียว สภาพ จากที่มันจะเสร็จตั้งแต่เมื่อกี้แล้วหมาแม่งถลายออก
甘えたにゃ。反省しなさい。
เริ่มอีกรอบก็ได้
雲が
เริ่มใหม่อีกรอบเริ่มใหม่กับคนเดิม
運命よ、ここにいでよ。運命よ。
เรียบร้อย เฮ้ยยินดีก็ได้เลยครับนี่ครับคุณบอส อ่ะ งูเต๋า
ルチャールのお兄さんが病気になった。
ออกก็ไม่แปลกหรอกทำไมมันแรง คีเลต54
ルチャールのお兄さんが
ก็ว่าอย่างว่าแหละ คีเลต54คีเดม24นะ ว่าทำไมมันไปเร็วจังเลือด ผมคุณว่าไม่รังแยกไม่ใช่ผมครับผมใช้รูปไรเดนครับเขายังปลอมแปลงไม่เนียนพอ เขายังปลอมแปลงไม่เนียนพอนะผมใช้รูปไรเดน Xingqiu กับ Xingqiu Yelan ไม่มีอะไรนะก็ damage เสริมปกติอะแต่มันแรงเพราะว่ามัน combo กันรวมตัวแล้วมันดีนะฮะ นาฬิกา ถ้าเกิดน้ำตัวจะใส่พลัง ใส่ฟื้นฟูพลังงานนะแต่อันนี้ผมเล่นน้ำสองตัวเลยใส่เลือดได้นะ เปลี่ยนแป๊บเฮ้ย ไรเดนใช่ป่ะไม่ใช่ครับ crit rate 50
刀は技を支え、
crit damage
匠は宝を有す。
243 ATK 2000ยังไม่รวม buff นะ ATK 2000นี่คือยังไม่มีสมุนมังกรโนเบสเทนานะ ER เนี่ยมันน้อยเขาเล่นได้เพราะว่าเขามีดาบม่วงมันแรง stat เขาแรง stat เขาแรงเขาเลยลด ER ลงได้นะแต่ว่าถ้าเกิดคนทั่วไปผมไม่เชียร์116นะ ผมเชียร์130 140นะถ้าถามผมนะ แต่นี้คือมัน ER เนี่ยมันเป็นเรื่องส่วนบุคคลผมให้เผื่อแล้วก็ไปปรับแต่ละ ID เอาว่าต้องขึ้นหรือขึ้นหรือลดอะไรเงี้ย showcase Ayaka ส่วน Mona เนี่ยถ้าเกิดคุณจะไปต่อใส่สีเฮนาอามีอาให้ได้เท่าเดิมทำฟื้นฟูพลังงานให้ได้เท่าเดิมแต่ของ Mona ที่ใส่อยู่ตอนนี้ผมไม่ได้โยกของตัวไหนมานะมันคือของเหลือ ID นะ ก็คือคุณไม่จำเป็นต้องเอาออกก็ได้คุณจะใส่อย่างนี้ไปเลยก็ได้อะไรเงี้ย สีน้ำแข็ง drop ยากครับไม่เป็นไรฮะไม่ต้องฟาร์มแล้วฮะแค่นี้มันก็พอแล้วฮะ คุณจะเอาอีกแล้วฮะคุณเอาอีกนี่คือติดบอทแล้วนะฮะ ชำนาญล้วนได้นะฮะถ้าจะมาขนาดนี้แล้ว Diona ก็มีแค่สี่โนเบสก็คือกด ulti ทำไมก็ได้ให้กด ulti ได้ทุกรอบอะแล้วจะได้แจก ATK ให้เพื่อนได้แค่นั้นแหละ แล้วก็ถือแซกหรือฟาโวปรับพลังงานธาตุเพื่อนแค่นั้นแหละ แค่ใช้บริการครับมาครับยินดีการลาได้ผมยินดีครับ
刀は。